บ่ต้องเคลียร์หัวมันดอก มึงแน่พูน พูนเบิ่งแน่ เคลือดเลือดมาละพูน ป้าดโตเขาใส่รถคันนี้มาเสยเนาะ อ๋อ อลังการ
โอ้เขาก็มาเนาะ เขาก็ เอาขึ้นเลยแล้วมันก็แล้วเขาก็ได้ เขาก็เอามาให้แหละ
ย่อขึ้นไว้เลยแล้วเฮ้ยมื้อนี้นะ อืม เออ
เอาขึ้นเลยใช่ไหม
อืม
มึงที่บอกว่าก็ขึ้นไปตึกปลากลม
พักกัน อืม อืม
แรงสัตว์
จัดไป
เออ ต้องปลาปลากินใหญ่มาโลดฮะ
อืม มันบ่ได้ยากนี่เดี๋ยวนี้
เออเอาขึ้นก็ขึ้นนะ
อืม
น้อยที่จับปลามาเลย
สังกะสีมาแล้วพี่น้องจ่ายเงินแล้วบัดนี้ เท่าไรเกาะ ลืมนะ
ว่าสังกะสีขึ้นไปตึกปลาน้องสามปีไปตึก
เอาขึ้นแบบก้อนนี่แหล้วเนาะมันจังคัก
เพราะมาแม่เอาขึ้นไปหาโลกตัวเดียว
เนาะ
บ่ได้ดอกมันหลายแผ่น มันเหม็นเบาเด้อมันหลายแผ่น แต่แผ่นเดียวก็ยังพอแห้ง
นี่เด้พออีซุยนี่น่ะสิขึ้นไปดึงอยู่เทิงก็ได้ เออ
โอ้ย ว่าก็ซอยมาจุดสิเนาะเอามาลงพี่
เอา
โอ้ยหันแล้วมันก็ยกมาก็พอดีเลย
ขึ้นหน้าคางนี่นะถึงว่า
ไว้แล้วไกล
เอาขึ้นคางนี่บ่ดีบ่มันแป้นนี่ เอาขึ้นคางนี่ดีกว่าเลยนี่ ห่างมันก็ดีกว่ากันเลยนี่
ตัดไม้มาคาดเมียน
อะไรแต่ว่าเอามาให้เขาถอยมาทางพี่
กาดเนิ่นๆแน่นี่
เออ
ดำเนินการ
เอาขึ้นนี่ง่ายกว่าห่างท่านบ่ดีนะทีวีออกไปที่ห่าง
ตัด ตัด ไปอยู่ใน
อยู่ห่างก็อยู่นี่ฮะแหละผู้หับ
ไม้นี่นะเขากาดใส่โลดนี่กาดหนึ่งหนึ่งนี่เขาแก่ขึ้นไปเนี่ยนี่โลด บ่แม่นสิไปโยกมัน ตัวนั้นใส่ไม้ใส่ไม้ดึงเขาแก่หาด
แกก็เพิ่นต้องเอา
สิบห้าเมตรหกสิบ
บ่ได้บ่จะได้วะ
สิบห้าเมตรหกสิบเซน
โตบ่จักนั่นโตนะโอ้ย มักอันนี้ มันเป็นได้ก่อนยะนี่ นี่เด็กเขาก็ยัง แซ่
อีเอื้อยมันไปไสวะ
ขึ้นก็เอามาทางพี่เป็นจะได้
เออก็ขึ้นแล้วนี่แล้วยังว่า
เอาให้เขาเล่นมาลง
ใช่ผักคือบ่โบกโลด โอ๊ย
เจอว่า
อื้อ
เพราะว่าคุณจาอยู่ไป หามมาสไตล์
บักยาวๆหนึ่งพี่น้องเอ้ย เบิ่งในกล้องคือสั้นๆ
โค้ง ไปใช้ล่างเลยนะ
การว่าของเพิ่นน่ะแน่นอนนะเลยเว้ย
ตัดไม่ไปบ้านมาเนาะ
ลงในนี่เราเป็นนะ
ว่าง
ร้อยมานี่บ่
อ่าเป็นค่าค่าโลดไม้
ขึ้นข้างแล้วก็เอา
เป็นข้างคางแล้วเป็นตั้งนี้โอ้ยบ่ได้
นี่บ่อ้าย วางยาวมานี่แม่นบ่ วางยาวมานี่บ่
เออเอาเงามานี่นะ
เออมานี่ล่ะซะ จะนำพวก จะโหลดพวกอันอันนั้นมาอีก
เอาหามมาหามอยู่ตรงเนาะ
ลอยเบิ่ง มีหั่นนี่เบิ่ง มีหั่นแน่ แอน สวยมันส่ายหัวอีกได้ <laughs> เบิ่ง เบิ่ง นี่เขี้ยวหน้านี่ นี่เขี้ยวนี่ เขี้ยว อีเอื้อยมันไปไสมันขี่รถจักรไปไส
เก้าเมตรก็มาได้ อย่าแต่บ่สร้างเนาะ
ห้องหาไม้ห้องข้างในเด้อ
ได้
โอ้ย
มาได้แม่
โพดเหลือ อืม เป็นสัตว์ตะกลม
เล็ก เล็กน้อย เอาอีกคนเวียดว่าว่าซั่น
อีเม
ยังถูกอยู่บ่ หาเติม บ่ติบ่ฟ้ามีแต่หาเติมนะบ่
มากยาวๆหนึ่งพี่น้องเอ้ย เอามาได้เสย
ล่างอันล่างนี่ก็ รถนี่จะพุ่งก็ได้เนี่ย
มื้ออื่นก็บ่มีแดดแล้วมาเอ้ยมุ่งแล้วก็ห่มโลกบาด
เนาะ
เอ้ยจะน้อยก่อแล้วฮอดบ่หนาว
บังเอิญ บังเอิญยังบ่ได้มุง
บ่ได้มุ่งกับมื้ออื่นนี่ฮอดบ่ได้อีกนักเทื่อ
สีดในเด้ออันกันสนิมในเด้อพากันสีดในเด้อ
สีดแล้วเลยดิ
ให้มันแล้ว
ยังได้ยังยังเบิดแล้ว
ยังน้อยหนึง เออยังห่างน้อยพุ่น
ห่าน ห่านเบิ่งดูแล้วเบิดแล้วยังเพราะว่า
ห่างง่ายกันยังห่างง่ายกัน
โอ้ย
เอาโลดเลย
โอ้ย
ห้อยหางมันพร้อมดิ ตะกี้ว่าสิบห้าเมตรสิบห้าเมตรเท่าไรลุงตะกี้ว่าน่ะ
ล่าสุดบ่ได้เอาหางลิ้นมา อืม
กลับมือเอาใหม่ไป
อืม
เดี๋ยวเอาลง
อืม
เจ้าเฮ็ดกับบักไทยบ่ เป็นจโลกได้
นั่น
โอ้ยคือบ่เว้าแนวใด
อะก้อย
นั่น
ขี่ครับมือเอาใหม่ยังเอาลงนี่
อะก้อยเกินเลย
เงินเขาเจ้ากระจายไปแล้วแหละ
อืม <chuckles> เด้อจังว่าแนมหาหางลิ้นคือบ่เห็น
อ้าวคือสิใส่หางนิ่นทั้งสัน
นั่น เห็นบ่ว่าแล้ว
มามาเข้ามา
นะนะมาโตนก็โตนแล้วแหละอันนี้ใส่เอาออกไปพูดบ่
ทางได้ลูกก่อน
อ่ะทางไหนก่อน ทางพี่ทางพี่
ระวังเด้อคนบ่มีถุงมือนะ
มาหยังระบาดนี่ โอ้มันค่ามันเข้าหลอก
มากันมันย่อใส่กัน
เอาตัวนี้ก็ก่อนนี่ยังชนะ
เอาปูนลงมาซะก่อน
เอาตัวนี้ก็ได้นี่
ก็
มันบ่ติด
ยันมันบ่มีหม่องจับเอาตัวนี้ ตู้ตู้ลงมาก่อน
เบิ่งดูอ้ายบ่ได้เอาหางลิ้นมาให้เรา
เอ้าบ่ได้เอามาซั่นบ่
อืม
เอาเลย
ลืม สิว่าแนวใดซะ
เอาบ่โทษเขาโทษถามมัน
เขาลืม เขาเฮ็ดเรียบร้อยเบิดแล้วพอแรง แต่ลืมเอาขึ้นรถ อือ
เอามาส่งใหม่จะว่าเอาราคาใหม่ด้วยร่วมเบิดเลย ไปแล้วเบิดเลยได้
เอาดินเขย่าเออมาเจ้าหัน
เขาสิแก้ไขแนวใดนี่หึ หางลิ้นนี่แหละ เงินนี่จ่ายไปเบิดเลยแม่นบ่
โอ้ข้าวจ่ายได้ตัวหางลิ้นน่ะ
หางลิ้นแล้วจักตัวใดบัดนี้เป็นภาษาเวียดไผสิอ่านได้ รายการน่ะมันเป็นภาษาเวียด
จ่ายเรือไว้แล้วก็ให้เรามาส่งจ่ายเบิด จ่ายแต่เฉพาะห้างลิ้นจะหน่อยจะขึ้นไปเอาเอง
จ่ายได้หางลิ้นน่ะบ่จ่ายได้
โอ้ย
ยังเขายืนเบิ่งนี่
อืม
เออ
ย่อคือเทิงเลยมันจะได้ว่า
ตอนเอาขึ้นเขาเอาเครนบ่เนาะยกขึ้น
คนเอา
มันจะรู้เลยฮะ ดึงมาตรงนี้
มันหนักแรงสีมันจนถลอกเบิดแล้วพู้น
เขาบอกก่อทั้งขาวเลย ก่อทั้งสี
อืม อืม มันหนัก
สองเส้น
อืม
หัว เห็นเขาคลองเนี่ยมันคือคอยเป็นเลย
ป๊าด ตัวแรงอีหลีพู้น พู้น
กอดมันไหวลูก
เออ ดึงผู้เดียวลากผู้เดียวพู้น
นาน
อืม พู้นน่ะ พู้นลากผู้เดียวเลย เก่งอีหลีอะหลอ
ตามตามตาม
อ้อ
ตามจะได้ว่ายกขึ้นได้หรือเป็นจะไหนแปดคนเลยอยู่หาดให้ตามต่ำอยู่
ตามตาม
ไม่ย่อเบิ่งอยู่พี่ให้ต่ำกูจะให้ต่ำเบิ่งกูจะย่อทางนั้นอย่างเงี้ย
เออลงตามลงตาม
อืม
ลงสูงบ่ออกนะ
อืม
โอ้ ต่อนี่เขาอีเนาะขาดอะไรอยู่ เขาจะฟืนแน่เนาะ
อืม
มันติดเด้
สงสัยสงสัยน้อยแก่เลยนะฟืน
เออ
เพิ่งเลยลูกนะ จังหางมันมา
อ่าตัวนี้ฮะ
เป็นเลย ไหลลงมาเลย
บิดเบี้ยวคักแท้
แมท ลงมาเลยไหลเลย
โอ้ยมันสินักยังมันเห็ดเอา
หนักแรงบ่ เอ้า
โอ้โอ้สิ
อ้อ
จอยที่กูใช่ไหม
อืม อือ
โอ้ย
อืม
เห็นเด้
โอ้ยเนาะ จักแม่นสาดเดะ สูสิโดนเจ้านายด่าอีกแล้วน้อ ลืมหางลิน อือ สิจ่ายเงินนี่
สวัสดีครับพี่น้อง
พี่มายืนพี่ อั่น ลืมหางลิน เฮ็ดแล้วแล้วบ่ได้เอาขึ้นรถ
โอ้บ่เห็น
อันตัวเป็นก้อนะ
เพราะมึงบ่เบิ่งบ่เบิ่งรายการว่ามีอิสังแหน่ สมควรกลับไปนี่ถูกเจ้านายมึงด่า
น่าน่าเลย
หมอมารถเบาอยู่ดอกมือ
เออเรียนเต็มหมากอยู่ดิริ้ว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 อะไรเนี่ย เป็นขั้นนะประมาณแล้วขั้น
หัวหน้าเฮ็ดเรียบร้อยแล้ว ลืม เดี๋ยวนี้เอาขึ้นรถ
อืม เฮ็ดแล้วเบิดแล้ว ผัดว่าบ่ได้เอาขึ้นรถ
เจ็บอย่างนี้
โอ้ย เดี๋ยวบ่
ฮะ
ป้าดูนะเดี๋ยวหลักหลักซะ เมื่อยเลย
เอ้า ยังไง
มันแบกได้มันแบกไปโหลดสักยาวเลย
อิหยัง
รถอันนี้คือหัวเป้ คือหัวปลาดุก
จ่ายไปแล้ว จ่ายแล้ว
ค่ารางน้ำน่ะเท่าใดเกาะ รายงานเจ้านายไปแหน่ว่าลืม ลืมของนั่น
ล้างน้ำแล้วมันบ่ได้เขียนราคาไว้อยู่นะ
อ๋อ
รวมเบิดแล้วหั้นน่ะ
การ
สี่หมื่นกว่าไปแล้ว จ่ายเงินเขา
เนี่ยโทรถามเรามื้ออื่นมาส่งบ่
ถามแล้วดู ถามก่อนดู
ถามรายละเอียดดู
มึงหามแล้ววะ
บ่เห็น
อืม รางน้ำบ่เห็น
โอ๊ย บอกให้เขียนเป็นภาษาลาวนำแหน่ <chuckles>
มันมีอยู่ อันรางน้ำนะ
นี่เห็นแล้วแล้ว
ตัวใด
จักแล้วเลย
ตัวเป็นก้อน่ะ ตัวใดซะ
เจ้าบ่ได้เขียนบ่เจ้าในนี้นะ
เขียนเลย
เขียนจะได้หาที่อ่านออก
อืม
แปลไหม
นี่ล่างหน้า
แปลไหม
เออ อันนี้บ่รางน้ำ
นี่นี่ล่างหน้า อืม เวียนตะวัน ล่างน้ำเพิ่น
<chuckles>
มันก็มีกรุ๊ปบ่หรอกตัวซื้อเพิ่นใส่กรุ๊ป
อืม อืม
เนาะ
ใส่กรุ๊ปพี่น้องเอ้ย ตัวหนังสือใส่กรุ๊ป
เอ้ามีกรุ๊ปบ่ได้เลย
พักก่อนนะ
นี่กล้าเรื่องอีกเขาหนึ่ง
สวัสดีต่อนะครับพี่น้อง
ตอนนี้กล้าเอาอีกถุงหนึ่ง
สลาบ่
อ่า
ได้ยักทุ่งเนาะได้ยังสละ
สองถุง
โอ้ยมันบ่พอเลยสอง
แล้วว่าสิให้จักถุงก่อนแล้ว
ไม่ใช่น็อตน่ะ
โอ้ย
ยาวปานใด
พอดีเหรอว่า
คันบ่พอแล้วมาเอาเด้อเลาว่า อิหยังนี่แหละ <chuckles> เราว่าบ่เป็น
เรา
สี่หมื่น
เจ็ดร้อย สี่หมื่นเจ็ดร้อย
ดีละ เฮ้ยเออรู้จักกัน
สอนหัวสามแผ่น
ฮะ
สอนหัวสามแผ่น
เบิ่ง
จับเล็กสนิทได้นี่
เที่ยวร้อยว่ะ ฮะ
จับเล็กนี่
ตามแผนนะ ต้องแผนนะ
นี่สองแผ่น
เออว่าเรื่องนั้นจำได้
นี่เขาเล็ก
ที่เขาไปเขาว่างั้นเหรอ
จะหลายเนาะ
สี่หมื่นเจ็ดร้อย อย่าลืมพากันมาส่งนะเขาจะเสียมือ
เออต้นเที่ยงก็ว่าต้นเที่ยงเลย เพราะว่าทุกคนจะได้ย้ายอันนี้แล้วเบิดทุกคนสิได้เฮ็ดล่างเงิน ล่างเล็กทุกคนสิเอาล่างน้ำใส่ก่อนทุกคนสิมุ่งเต็งนี่
ใส่ล้างน้ำก่อนว่า
เออใส่ล่างน้ำ
คันมาส่งตอนเช้าได้แฮ่งก็ดี จะได้เฮ็ดเลย
ใส่ล่างน้ำปุ๊บเดี๋ยวทุกคนก็เอานี่ขึ้นมุ่งเลยนี่หันหนอดเต็งเลย
เมื่อจังหวะก็เพิ่นใหม่
อืม
ขอบใจน้ำลาย
เอาขอบใจ
ครบเป็นบ่
ใจกัน
ครบเนาะ
ครบเรียบร้อย สิไปเกลือไก่ก่อน
อยู่ในท้องหนาวว่ามาได้
ไป
เออมันโตล่างมันโต
ล่างก็ต่อต่อต่อ
ภาษาเวียดนาม จวดจ้าดเลย
โอ้อยากเห็นได้เนี่ย
สั่งของลำเบียดจะสิอ่านภาษาเวียดเป็นเลยสิวันนี้ได้สนะ
โตล่างดีว่ะ โอ้ยเอาหัว
ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเมื่อทุกผู้ทุกคนเด้อที่ติดตามแล้วก็ขอบคุณหลาย ๆ พิเศษพิเศษ ขอบพระคุณมาก ๆ นะครับ ทุกคนที่เบิ่งจบคลิปแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะครับเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ
สิบสอง เออ ผมสิบสอง เออผมสิบสาม
มีห้าวนี่แหละเกือบสิบหก
ยังสี่สิบเส้นเลย
อืม